<coughs> น่ารัก สีแดงสดเข้มเลย ชั่วโมงหนึ่งพอดี โอ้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 
เออ ทำไมล้มแล้วต้องลุก
<laughs> สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมิวช่อง Preem&Praw Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนแม่หมิวจะพาทุกคนไปดูลูกวัวที่เพิ่งคลอดใหม่นะคะ ทุกคนคลอดวันนี้แบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า โอเคคลอดแล้วค่ะ ทำคลอดโดยหมอยีนนะคะ อันต้องขออภัยบ่สามารถเข้าไป อัดคลิปได้ใกล้ๆนะคะ ตอนนี้เขายังบ่ทันหูนะคะยอยอยอลูกยอยอยอ นางเอ้ย เฮ็ดคลอดให้ปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วจ้ะปลอดภัยแล้วนี่นะคะ แม่เพิ่นนะ แม่เพิ่นนะคะ โอ้เพิ่นคลอดง่ายอยู่ค่ะนี่คลอดง่ายอยู่ปลอดภัยดีแต่เฮายังบ่ทันหูนะคะเพศใด นางเอ้ยปลอดภัยแล้วอีละ
แม่ครับ
โอ้เพศเมียค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ได้เพศเมียนะคะ ตัวนี้เนาะนี่เลยค่ะ น้องวัวของเรานะคะ คลอดเวลาประมาณเกือบบ่าย 3นะคะ ทุกคนเป็นลูก KF31 นะคะ แยกเพศเนาะก็ตัวนี้เป็นน้องเพศเมียนะคะ ส่วนชื่อยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ ทุกคนนี่น้องก็เริ่มแข็งแรงดีแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะยืนได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องรอไปอีกนะคะ น่าจะไม่เกินเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเขาก็ลุกขึ้นยืนได้เองนะคะเนาะเดี๋ยวเราก็จะมีแบบฝึกๆให้เขายืนได้นะคะ ตามสัญชาตญาณของวัวนะคะ ก็ไม่เกิน1วันนะคะก็จะลุกขึ้นยืนได้เองนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมาดูดนมแม่นะคะ แต่ถ้ายังไม่สามารถดูดนมแม่ได้เนี่ย เราก็จะมีการแบบ รีดน้ำนมจากแม่เขาแล้วก็มาป้อนให้กับลูกวัว แทนก่อนนะคะ ช่วงระยะแรกเนาะ <laughs> น่ารัก สีแดงสดเข้มเลย ก็1 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เรากำลังรอรกวัวหรือภาษาอีสานบ้านเราเอื่นว่าน้องวัวนะคะทุกคน
มันถึงจะลง
จ้ะ เฮาเหาะล่อให้มันออกมาเนาะสิได้เฝ้าจอบเอานะคะกระสันมันสิแม่มันสิกินก่อนนะคะ
เอาพ่อนั่นล่ะ
สำหรับรกวัวนะคะ ก็จะเป็นสำหรับคนเฉพาะกลุ่มนะคะ ที่นิยมกินกันนะคะ แม่หมิวก็เป็นอีกคนนะคะ ที่ชอบกินน้องวัวนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันอร่อยดีนะคะ ส่วนคนที่ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันเนาะ
ให้แม่ยายนั่นไปต้อยเขา
โอ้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  <laughs>
สิเปิดตีลังกาใส่เงี้ย ยืน
เฮาเพิ่งคลอดได้ฮอดชั่วโมงไปเนี่ย
ชั่วโมงหนึ่งพอดี
ชั่วโมงหนึ่งพอดี โอ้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 
เอาไหมล้มแล้วต้องลุก
<laughs> หาไหนมันยืนจะได้กินนมได้ โอ้ยเนาะ เอายืนนะ ระหว่างรอค่ะทุกคนนี่แม่หมิวนะคะพาทุกคนมาเก็บ ฝรั่งนะคะต้นนี้จะเป็นต้นที่อยู่กลางสวนมะม่วงนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ก็จะมีต้นฝรั่ง แทรกเข้ามาด้วยนะคะ นี่ฝรั่งลูกนี้ เดี๋ยวรอให้เขาโตอีกสักนิดนึง ลูกนี้กำลังน่าก็รับประทานพอดี เนาะโอ้มีอีกหลายลูกเลยนะคะ สำหรับฝรั่งนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาถุงมาคลุมหรือมามัดผลเขาไว้นะคะ แมลงมันชอบจะมาเจาะแล้วก็วางไข่ ทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะ กินไม่ทันแมลงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแม่หมิวจะเอาลูกนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะมือไม่สะดวกถือมากเลยอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องจับกล้องใหม่ก่อน ได้หน่วยหนึ่งพี่เมย์ พอได้อยู่ค่ะหน่วยนี่ เดี๋ยวเราลองกินลูกนี้นะคะ สุกกำลังดีทุกคน ที่จริงมันใหญ่เท่านี้แหละ เพราะว่าถ้าปล่อยให้มัน โตกว่านี้ แมลงจะมากินก่อนนะคะ เราจะไม่ได้กิน นี่ก็เหมือนว่าจะ ข้างในตรงกลางตรงไส้มันอะตรงเมล็ดมันอะ แมลงเริ่มที่จะมาไอ้นั่นแล้วจะเน่าแล้ว นี่ มะม่วงต้นนี้ดกมากเลยจ้าทุกคน เดี๋ยวเราจะสอยไปยำกันนะคะ
ขึ้นถึงโคนเลย
อุ้ย ระวัง ที่เฮาอันสอยบักม่วงเนาะ เหลือบไปเห็นอันหั่งมดแดง นี่ทุกคนเห็นไหมคะ รังมดแดงอยู่ตรงนี้เองอยู่ตรงนี้ภาพมันย้อนแสงทุกคนจะมองไม่เห็นนะคะ บริเวณโคนต้นมะม่วงต้นนี้นะคะ มันออกผลตรงโคนด้วยอ่ะทุกคนดูสิ นี่ เอาตาฮักอีหลีได้ทุกคนนี่ น่ารักมากเลย เพิ่งเห็นนะคะ เพิ่งสังเกตเห็นเนาะเพราะปกติจะมองดูแต่ข้างบนนะคะ ไม่ได้สังเกตด้านล่างเลย ตาหักเดี๋ยวปล่อยให้มันสุกนะคะคือสิกินแซ่บเนาะ
ยาแก้อักเสบและยาบำรุงให้แม่
โอ้ยใหม่มันนั่นอ่อนโพดพี่เม่
แป๊บ
ป้าหน่วยบักใหญ่ พูดอะ ใหญ่คักอีหลี
นี่หน่วยนี่มันสิแตกแล้วนะ
เครื่องต้นอีกหลาย ลุกลุกลุก ไปลุกลุก ไป ไปลุก
หน่อยกับพยายามอยู่
ไปลุกเร็วลุกเร็วเอาบึดจำบึดนั่ง อัปเดตตอนนี้นะคะ วัวหน่อยของเฮานะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะลุกได้นั่นไงนั่นไงก็ใกล้ละเขาก็พยายามละอ้าวล้มลงอีกแล้ว น้องวัวยังไม่ออกเลย 18:30 น.และเราก็ต้อง เฝ้ากันต่อไปนะคะ ลูกวัวหรือน้องวัวเรานะคะ ดึงพี่ยินจะเป็นคนดึงออกนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าปล่อยให้เขาเบ่งเองมันจะใช้เวลานานนะคะ เราต้องช่วยเขาดึง โอเค โอเคเรียบร้อยจ้า นี่นะคะได้แล้วจ้าทุกคนมันก็จะมืดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะสมการรอคอย4 ชั่วโมงนะคะ ในการเอา น้องวัวหรือรกวัวนะคะ ทุกคนเนาะถ้าเราไม่เฝ้านะคะ แม่ของเขาก็มีโอกาสที่จะกินรกเรียบร้อย ถือว่าเป็นอาหารอันโอชานะคะ พี่ยินว่าเนาะ นี่นะคะ
ลองไว้อย่างดี
อุตส่าห์ตั้งใจลองไว้นะคะ ก็มาเลอะฟางตอนสุดท้าย แต่ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็เอามาทำความสะอาดแล้วก็ไปต้ม เพื่อดับคาวกันต่อไปนะคะ แล้วก็จะนำไปประกอบอาหารกันต่อไปค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ เนาะ มันมืดด้วยแหละ อาจจะมองไม่ชัดนะคะ โอ้เยอะนะคะนี่ หนักเป็นกิโลเลยแหละ โอ้ ดูกันชัดๆอีกรอบนะคะทุกคน สุดยอดค่ะ ที่เขาเอิ้นว่าไข่สาจักแม่นหม่องใดมันดอก
นี่แหละครับ
มันจะเป็นลักษณะพวงพวง
นี่ครับไข่สา
มันไม่น่าดูสิ
โอเคลูก โอ้ยเอาใจเย็นๆลูก
ปวดแขนเลยหนัก ไม่ได้ ไม่รู้อันนั้นหรืออันนี้
ไม่ยังกับบลูใครสาจังแม่นอันนั้นหรืออันนี้
โอเคครับ
โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการ ทำคลอดน้องวัวของเราวันนี้แล้วก็เก็บ รกวัวไว้ได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมิวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย